ก่อนรับชมอย่าลืมกดไปที่คุณภาพเพื่อการรับชมที่ได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น
ดีครับ ผมพี่ลุงสายทุ่ง
ครับ สบายดีพี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาทางสวนมันเนาะพี่น้อง ไปเลยเจอฮังมิ้ม เดี๋ยวสิเอาให้พี่น้องมาได้เบิ่งกันเนาะทุกคน ว่าฮังใหญ่ปานใด บ่ได้ลงคลิปมาก็หลายเดือนเติบแล้วเนาะพี่น้อง ประมาณ 2-3 เดือนพุ้นน่ะเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์ตกน้ำเนาะพี่น้อง เลยบ่ได้อัพคลิปลง หากะแปลงมา มาก็ยังดีบ่คักเนาะพี่น้อง กล้องหลังยังมีตัวซอด ใส่หลายตัวกล้องหน้าตอนนี้ ไปเบิ่งฮังมิ้ม โอเค FC นี่เนาะ ฮังมิ้ม ไป เอา โอ้ย ลูกมาหลายมากพี่น้อง โอเค FC มา โอ้ พี่น้อง ฮังใหญ่นี่ เบิ่ง <laughs> เบิ่งเอาเนาะพี่น้อง โอ้โห เนาะ โอเค ทุกคน เนาะ <laughs> สຽວ ຮັງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ປາດໂທ້ ຮັງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໂອ້ ຈັ່ງໃດລະບາດ. ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດມາກໆ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຮັງໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຽວ. <laughs> ເອົາຍາກພີ່ນ້ອງ ຢ້ານມັນຕອດ.
บ่ออกเนาะพี่น้อง โอ้ ฮังใหญ่พี่น้อง ดู ดู ดูทุกคน ปาดโธ่ โอเค ตามมา อื้อหือ อย่างใหญ่ครับ เอานี่ งามส่ำใดพี่น้อง ปาดโธ่ สดๆ เนาะพี่น้อง โอ้โห ไป ไป ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเนาะพี่น้อง นี่ ให้เบิ่งจะๆ ไปเลย เบิ่ง ใหญ่ส่ำใดทุกคน เบิ่งเอา มือกับฮังเนาะ นี่ ยังปิดยังสวยอยู่นี่ทุกคน คัก โอ้ย พี่น้องเอ้ย หวานคักปานหยังแล้วเนาะ ดู โอเค ติดตามตอนต่อไป โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคน สิบ่กินให้เบิ่งเนาะ แต่ก็สิซิมให้เบิ่งจักหน่อยเนาะทุกคน โอ้โห โห โห ใหญ่พี่น้อง เบิ่งหน้า เบิ่ง ถือว่าใหญ่สุดเท่าที่เห็นเนาะ เท่าที่เคยเห็นมา โอเค อย่าลืม กดไลค์ กดติดตามเนาะพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปก่อน โอเค